บาทของเราก็คือในเรื่องของการปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า
คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขต สิบเอ็ด
ซึ่งเราทราบว่า
จัดประชุมทบทวนแผนยุทธศาสตร์สารงานเสริมพลังทั้ง สี่ ประเด็น คือผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชน เกษตรเพื่อสุขภาพ การจัดการขยะ ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมานั้น ทุกประเด็นให้ใช้พื้นที่เป็นฐานการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยน และการถดบทเรียนความสำเร็จจากพื้นที่ต้นแบบ
ไอ้ขยะที่เราเราพูดคุยกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสุดปลายทางก็คืออย่างเช่นพื้นที่เสวียตเนี่ยมีการถอดถอดบทเรียนเรื่องเรื่องของการจัดการต้นทางชุมชนเข้มแข็งจริงนะครับท้องถิ่นเข้มแข็งจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วขยะก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ก็คือยังไม่ไม่ไม่สุดของปลายทางดังนั้นวิธีการสุดของปลายทางเนี่ยก็คือที่เราคุยกันก็คืออย่างน้อยอย่างเช่น
ทุกประเด็นจะทำหน้าที่เปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์และการเรียนรู้ร่วมกัน อย่างประเด็นเด็กและเยาวชนมองถึงการจัดการกับปัจจัยเสี่ยงเช่น
เป้าหมายเรื่องเด็ก
อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา
ไม่ได้เสียจิตเวชนะครับ จริงๆเป้าหมายอันนี้เนี่ยครับคุยกันมาเยอะนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วมันก็ครอบ
เราพูดเรื่องของประเด็นของเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในการที่จะทำงานกับเรื่องนี้นะครับ ที่เราป้องกันเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการพยายามเองสสเองกับสชเองนะตอนนี้ครับเราก็พยายามสร้างกลไกของคณะทำงานในระดับเขต ซึ่งคิดว่าในหลังจากนี้ครับอาจจะมีการประชุม หรือว่าอาจจะตั้งร่วมกับทางของ ประเด็นเด็กโดยเฉพาะ
พอหลังจากที่มันมีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ ตอนนี้นอกเหนือจากที่จุฬาภรณ์แล้วเนี่ยที่ชุมพรเราก็ทำเก็บข้อมูลสองอำเภอนะคะว่า เรื่องของการเข้าถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเพิ่มเติมมานะคะ ก็แต่ว่าแต่เดิมที่เราเคยทำตรงที่ปีที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องของสุขภาพจิตในเด็กนะคะ และตอนนี้เนี่ยเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาก็เราคงต้องเอาเรื่องนี้เพิ่มเข้าในแผนปีต่อไป
คือมีการส่งเสริมให้มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ประเด็นเกษตรเพื่อสุขภาพในมิติของความมั่นคงทางอาหาร เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มีพื้นที่การทำงานที่เป็นพื้นที่ต้นแบบ ทั้งในระดับจังหวัดและในระดับพื้นที่ตำบล จนสามารถยกระดับเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย ในงานสร้างสุขภาคใต้ทุกครั้งที่ผ่านมา
รายจ่ายจะสูงกว่ารายได้ที่เข้ามานะครับถ้าหากพูดถึงเรื่องของมีหลักประกันความมั่นคงในชีวิตเนี่ยนะนโยบายที่เราเป็นตัวชี้วัดสำคัญในการลงในยังพื้นที่นะครับก็คือเรื่องของ การสร้างความตระหนักรู้เรื่องของการออมเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่ที่เราไปพบเจอนะครับพบปัญหา
ยุคครบทั้งห้ามิติค่ะ ประมาณนี้ค่ะของ
เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุครอบคลุมทุกพื้นที่ การเตรียมความพร้อมต้อนรับสังคมผู้สูงวัย มุ่งเน้นการลดภาระพึ่งพิง และเป็นภาระของลูกหลาน ให้ผู้สูงอายุช่วยเหลือตัวเองได้ ลดภาวะติดบ้านติดเตียง แต่หันมาติดสังคม เพื่อสุขภาวะที่ดี อีกทั้งการจัดให้มีการจัดทำธรรมนูญผู้สูงอายุ ในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความพร้อม
อนนะคะหรือใช้ในการดำเนินงานของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการ เชิญในส่วนของ โรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบนะคะซึ่งเราตั้งเป้าไว้หนึ่งจังหวัดหนึ่งพื้นที่ต้นแบบนะคะ
ที่จริงแล้วเป้าหมายคือ พื้นที่นี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่สำหรับผู้สำหรับผู้สูงวัยใช่ไหม
เป้าหมายของปีถัดไป
พื้นที่
คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขต สิบเอ็ด ยังคงยึด สี่ ประเด็นหลักในการขับเคลื่อนสำหรับการสานงานเสริมพลัง และจะขยายพื้นที่ต้นแบบเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลความสำเร็จไปยังพื้นที่อื่นๆอย่างต่อเนื่อง
แล้วบทบาท ต้อง คือใครแล้วบทบาททำอะไรแล้วทำ